เหลือเวลาอีก 2 นาทีนะคะ สีเหลืองมี 8 คิ้ว สีเขียวมี 16 คิ้ว สีฟ้าเหมือนไม่ได้แต่งเลยอะ
สีฟ้าเหมือนไม่ได้แต่งลงอีก
คุณครูเล็กคะ สีฟ้าคิ้วเยอะเหมือนสีเขียวกับสีเหลืองไหมคะ
อุ๊ย คิ้วอยู่ไหนเนี่ย คิ้วก็ไม่มี เติมอีก
ป้ายศูนย์นะคะ หรือป้ายโรงเรียนนะคะ สองคนอยู่ด้านหน้า เดี๋ยวเชิญทุกคนนะคะ ขบวนนะคะจะเริ่มจากสีแดง ขออนุญาตชี้แจงนะคะ แม่ฟังก่อนนะคะ ปรบมือหนึ่งครั้ง ปรบมือสองครั้ง ขออนุญาตนะคะ เราจะเดินจากตรงนี้เข้ามาดูต้น